ไลฟ์สดในรอบนี้นะคะ อาจารย์จะพูดคุยไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่ใครมีคำถามอะไรถ้าเข้ามาก็ถามได้นะคะ ในเรื่องของการดูลายมือนะคะ หลายๆคนถามกันมาว่า จะดูมือซ้ายหรือมือขวานะคะ เวลาดูในตำราของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะดูว่าผู้หญิงดูมือซ้าย ผู้ชายดูมือขวา ว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไรนะคะ ในมือข้างซ้ายของผู้หญิงมือขวาของผู้ชายเนี่ยนะคะ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจนะคะ ดูยืนยาวไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรไปด้วยกัน แต่ถ้าเส้นสมรสมีเยอะหลายเส้นเนี่ย หมายความว่าชีวิตคู่ชีวิตรักจะสับสนวุ่นวายนะคะ ดวงเป็นคนมีเสน่ห์มากจนเกินไป แม้แต่มีคู่แล้วก็ยังมีเรื่องของความรักเนี่ยเข้ามาแทรกแซงเป็นรักซ้อนหรือว่าเป็นรักสามเศร้าได้นะคะ มีความวุ่นวายนะคะแต่ทีนี้เนี่ยในมืออีกด้านหนึ่งเช่น มือขวาของผู้หญิงและมือซ้ายของผู้ชายนั่นหมายถึงบุญกรรมและการกระทำนะคะ ที่ทำในปัจจุบันส่งผลต่อชะตาชีวิตค่ะ ซึ่งมันจะมีลักษณะเส้นบางเส้นหรือสัญลักษณ์บางสัญลักษณ์นะคะ ที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ คนเรานะคะจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเองได้จากการกระทำหรือบุญกรรมที่เราทำสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเราได้ค่ะ ถ้าหมั่นทำสิ่งดีๆนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเลยอยู่ในศีลนะคะ แล้วเส้นดีๆเนี่ยจะเกิดขึ้น เช่นอะไรเอ่ยนะคะ เช่นเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์คือเส้นโชคนะคะ เส้นอาทิตย์คือเส้นที่ตั้งขึ้นไปบนเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนางนะคะ ถ้าใครที่เส้นอาทิตย์สวยยาวคมไม่มีเส้นตัดเลย เป็นคนมีโชคนะคะ มักจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือว่าเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมี มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะคะ มีลาภลอยลาภจร โชคทางด้านการเสี่ยงนะคะ ทรัพย์สินเงินทองมีอยู่เรื่อยๆ และถ้ายิ่งใครที่มีตรีศูลหรือว่าสามง่ามนะคะ อยู่บนเนินอาทิตย์เนี่ย มีโอกาสดีมากเลยว่าคุณอาจจะถูกหวยรางวัลที่1ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ได้นะคะ อาจารย์มีลูกค้าที่มาดูดวงส่วนตัวของอาจารย์คนหนึ่งนะคะ ที่มีตรีศูลอยู่บนเนินอาทิตย์แล้วเขาก็ถูกรางวัลที่1ได้20กว่าล้าน ส่งเช็คของกองสลากเนี่ยนะคะ ในนามสั่งจ่ายชื่อเขาเนี่ยมาให้อาจารย์ดูเป็นการยืนยันว่าเขาถูกหวยรางวัลที่1ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1จริงๆนะคะอันนี้คือปังมากๆ แล้วถ้าใครที่ทำธุรกิจระหว่างที่ว่าระหว่างทำงานประจำนะคะ กับทำธุรกิจอันไหนจะดีกว่ากันนะคะ ถ้าคนที่จะทำการค้าการขายขึ้นนะคะ มีหัวทางด้านธุรกิจการลงทุนเนี่ยจะต้องมีเส้นพุทธ เส้นพุทธจะต้องคมยาวและชัดเจนจะต้องไม่มีจุดตัดต้องบริสุทธิ์นะคะ พุ่งไปยังเนินพุทธนะคะ บนเนินพุทธ ใต้นิ้วก้อย อันนี้จะดีมากๆค่ะ แต่ถ้าใครที่มีเส้นพุทธเนี่ยประปรายนะคะ เส้นพุทธประปรายแสดงว่า การทำธุรกิจอาจจะเป็นลักษณะเล็กๆนะคะมีคนถามมา เดี๋ยวอาจารย์รอใหม่เพราะมันขึ้นแวบแล้วมันก็หายไปนะคะเดี๋ยวสำหรับคำถามอาจารย์จะรีบอ่านแล้วกันนะคะลองพิมพ์เข้ามาใหม่ได้ไหมคะเรื่องของคำถามนะคะถ้ามีกากบาทในฝ่ามือนะคะมีดีแค่2ที่นะกากบาทสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเส้นดอกตีศูนย์ตัวเอ็มมีหมดแต่ไม่ทำงานก็ไม่รวยนะคะหรือว่าถ้ามีมรดกก็โอเคนะ อาจารย์คิดว่าถามคำถามอะไรที่มันมีสาระและมีประโยชน์ดีกว่านะคะที่อาจารย์มาพูดเนี่ยอาจารย์คิดว่าหลายๆท่านคงจะเข้าใจว่าคนดีกับคนไม่ดีคนเอาการเอางานกับคนที่ไม่ทำงานเป็นอย่างไรนะคะใช้ความเป็นวิญญูชนในการตั้งคำถามนะคะ อาจารย์เป็นคนค่อนข้างเซนซิทีฟถ้าเกิดว่า ถามคำถามอะไรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ sense อะมัน nonsense อะอาจารย์ขออนุญาตบล็อก นะคะขออนุญาตบล็อกเพราะว่าหลายๆท่านที่เขา support กันนะคะเขาที่เป็นลักษณะคน ความคิดความอ่านอันเดียวกันเนี่ยนะคะมันจะคลิกมากกว่าเราสามารถเลือกสถานที่ที่เราอยู่ด้วยตัวของเราเองได้เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะปฏิบัติเลือกที่เราจะอยู่ในสังคมที่เรามีความสุขได้อะไรที่เราไม่ happy ไม่มีความสุขนะคะ สาธุทำอะไรได้อย่างนั้นนะคะสาธุทำอะไรได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะเอาละค่ะก็ สำหรับคนที่เข้ามาชมนะคะอาจารย์ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะส่งพลังงานบวกซึ่งกันและกันนะคะก็ขอให้คนที่เข้ามาดูแล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องของการดูดวงนะคะทำอย่างไรที่จะเปลี่ยนแปลงดวงชะตานะคะก็จะสามารถทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้จากการกระทำนะคะถ้าเราทำดีสิ่งดีๆก็จะเข้ามาก็จะดึงดูดสิ่งดีๆถ้าเราคิดบวกเราก็จะดึงดูดอะไรที่มันเป็นบวกๆนะคะแต่ถ้าเราทำอะไรที่มันผิดศีลนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ทุกคนรู้อาจารย์คิดว่าอาจารย์ไม่ต้องมาพูดก็ได้นะคะถ้าผิดศีลเนี่ย ย่อมส่งผลเสียอย่างเราทำบุญเรายังรู้สึกดีใจเลยอะเรายังรู้สึกมีความสุขเลยแต่ถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดีถึงแม้ว่าอย่างอาจารย์เนี่ยบางทีอาจารย์แบบ มีการแบบว่าเตือนนักเรียนที่เขาเสียงดังเขาพูดอะไรในห้องเสียงดังแล้วทีนี้เราเตือนว่าอย่าทำแบบนี้นะคะมันเป็นการรบกวนคนอื่นสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเองเขาก็ไม่ happy กับเราแล้วเราเองเราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากที่จะไปพูดให้เขารู้สึกไม่ happy กับการเรียนการสอนของเราเหมือนกันที่อาจารย์เข้ามาพูดตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้หวังว่าทุกคนจะ happy กับสิ่งที่อาจารย์พูดทุกเรื่องแต่อาจารย์รู้ตัวเองว่าสิ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์อยากมาให้กำลังใจอาจารย์อยากจะมาให้ความรู้หลายๆคนที่สนใจเรื่องของลายมือหรือการดูดวงเนี่ยคนไม่ทุกข์เนี่ยบางทีไม่ค่อยอยากมาดูดวงหรอกแต่คนที่ทุกข์อยากมาดูดวงมากกว่าเพื่อที่จะมาเอากำลังใจมาให้กำลังใจนะคะแล้วทีนี้ถ้าพูดถึงว่าลายมือของคนที่เขาระหว่างคนที่เขามีฐานะดีกับคนที่มีฐานะไม่ดีหรือว่าคนที่ต้องเจอกับเรื่องร้ายๆในชีวิตค่อนข้างเยอะเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะอาจารย์ดูดวงเนี่ยอย่างน้อยๆเลยดูลายมือเนี่ยอย่างน้อยๆวันละ3ดวงก็เท่ากับ6มือเนาะแล้วดูทุกวันน่ะปีหนึ่งก็เท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเห็นมือของคนมาเยอะแยะมากมายก็จะเห็นได้ว่าอ๋อถ้ามือแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ย เขาทำมาค้าขึ้นนะเงินทองเข้ามือนะคะแต่แบบเนี้ยโหชีวิตเขาค่อนข้างลำบากมากเลยนะคะแต่การดูลายมือเพื่ออะไร อย่างหนึ่งอาจารย์รู้เลยว่าดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ว่าถ้าณตอนนี้เราเจออุปสรรคแต่เดี๋ยวต่อไปเนี่ยตอนผ่านพ้นอุปสรรคไปแล้วเราจะเจอเรื่องดีๆหรือเรากำลังจะเจออะไรต่อไปเหมือนเป็นการที่เราดูแผนที่ชีวิตของตัวเองนั่นเองค่ะนะคะไม่ใช่ว่าจะตอบได้ทุกอย่างในชีวิตนะ คือชีวิตของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเรื่องปลีกย่อยอะไรเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าเราดูภาพรวมอะค่ะว่าทั้งชีวิตของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยเราจะเจออะไรบ้างบางทีเขาก็เตือนให้เราบอกว่าให้ระมัดระวังนะว่าจะมีศัตรูนะคะระมัดระวังคำพูดระมัดระวังการแสดงออกว่าอาจจะเป็นการสร้างศัตรูให้กับตัวเองก็ได้และระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะในชีวิตจะมีเรื่องของการผ่าตัดขึ้นมานะเราก็ได้ระมัดระวังเราจะได้ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเรานั่นเองนะคะสำหรับในจุดนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย สำหรับสมาชิกนะคะตอนนี้ช่องของอาจารย์เนี่ยมีการเปิดสมาชิกซึ่งมีคนสมัครขึ้นมาแล้ว2คนซึ่งอาจารย์ก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้แบบทำคลิปอะไรพิเศษสำหรับสมาชิกแต่อาจารย์ตั้งเป้าไว้เท่านั้นเองว่าสำหรับคนที่เขาถามมาเรื่องของการเรียนดูลายมือเนี่ย จะเป็นยังไงจะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอาจารย์ไม่ได้เปิดสอนนะตอนนี้นะคะแต่อาจารย์อยากจะว่าถ้าใครที่สนใจเรื่องของการดูลายมือเนี่ยอาจารย์จะทำไว้ให้กับสมาชิกที่เขาสนใจจะได้มาดูเป็นคลิปกันคลิปดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ พวกนี้มันเป็นเรื่องของทักษะเนาะทักษะก็คือการที่เราได้ทำซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกสมองจะได้จดจำแล้วทีนี้ก็จะเกิดทักษะแล้วจะเก่งขึ้นการที่เราทำอะไรทุกวันเนี่ยเราจะต้องเก่งขึ้นอย่างแน่นอนสมองจะจดจำแล้วก็ ความละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะความแม่นยำมันจะมากขึ้นบางทีเราดูแค่ครั้งเดียวแป๊บเดียวเนี่ยเหมือนอ่านหนังสือรอบเดียวเนี่ยมันจำได้ไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเราสามารถที่จะเราสนใจก่อนแล้วเราดูซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยเราจะจำได้นะคะอย่างการดูลายมือเนี่ยอย่างอาจารย์ดูทุกวันน่ะนะคะดูทุกวันวันละ6มือวันละ8มือวันละ10มืออย่างเงี้ยดูทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยทุกวันเป็นปีเนี่ยก็เกิดทักษะขึ้นมานะคะพอเกิดทักษะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถที่จะพูดได้นะคะเรื่อยๆแล้วก็เชื่อมโยงกับความรู้และประสบการณ์ต่างๆนะคะจริงๆก็เหมือนสอนหนังสือนักเรียนเลยอะนะคะอาจารย์สอนภาษาอังกฤษอาจารย์ก็จะสอนแบบนี้ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษก็ต้องอยู่กับภาษาอังกฤษทุกๆวันอยู่กับมันทุกวันแล้วก็จะเก่งขึ้นมาเองนะคะก็คือทักษะนั่นเองนะคะสำหรับคนที่สนใจในเรื่องของการดูลายมือนะคะก็ถ้าจะเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วก็เรียนซึ่งตอนนี้อาจารย์ยังนะอาจารย์ยังไม่ได้อัพคลิปอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเรียนอาจารย์พูดถึง plan อาจารย์ว่าอาจารย์ตั้งช่องสมาชิกเอาไว้เพื่อที่เอาไว้สอนการดูลายมือเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าเป็นคลิปเล็กๆให้กับคนสนใจทั่วๆไปนะคะตัวอย่างการดูลายมือที่เขาอนุญาตให้อาจารย์เอามาเผยแพร่ได้นะคะแล้วคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์เป็นวิทยาทานกับคนอื่นอาจารย์ก็นำมานะคะนำมาในคลิปพวกการวิเคราะห์ลายมือนั่นเองนะคะแต่ทีนี้เนี่ยก็ ถ้าใครที่ชอบเป็นคลิปสั้นๆนะคะก็จะดู short ได้นะคะคนเราเนี่ยจะมีความแตกต่างกันมีทั้งสมาธิสั้นสมาธิยาวนะคะดังนั้นอาจารย์จะทำทั้งคลิปยาวๆและก็คลิปสั้นๆนะคะเพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันนะคะถ้าเป็นคลิปสั้นๆเรื่องเฉพาะเรื่องถ้าอย่างจะพูดเรื่องกากบาทเนี่ยอาจารย์ก็จะทำเป็น short เล็กๆนะคะเช่นกากบาทบนนี้อย่างเดียวเป็นเล็กๆแต่ถ้าใครอยากดูเต็มๆนะคะอาจารย์ก็จะทำเป็นคลิปยาวๆมานั่งวิเคราะห์กันเลยเล่ารายละเอียดให้ฟังเลยเป็นยังไงก็จะเป็นคลิปเต็มๆนะคะหรือถ้าใคร มีข้อคำถามนะคะอยากจะถามซึ่งบางทีนะถามมาแล้วมันเป็นลักษณะของการที่ว่า ถ้ามันไม่เห็นภาพเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าจะต้องให้คำอธิบายอย่างไรนะคะแต่ถ้ามันเป็นเส้นอะไรที่มันแบบโดดเด่นนะคะที่มันมีบ่อยๆก็สามารถตอบได้เลยนะคะอย่างถามว่ามีปลาบนเนินอาทิตย์เนี่ยดีไหมคะอย่างเงี้ยสัญลักษณ์รูปปลาบนเนินอาทิตย์ดีไหมก็บอกเลยถ้าสัญลักษณ์รูปปลาอยู่ตรงไหนก็ย่อมดีทั้งนั้นนะคะอาจารย์คะหนูอยากดูลายมือค่ะ สำหรับท่านที่อยากดูลายมือนะคะสำหรับคนที่รอได้นะคะสำหรับคนที่รอได้นะคะ add เข้ามาตรงไลน์ @9Payakon ได้เลยนะคะทุก account ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะหรือว่าจะเป็น LINE นะคะอาจารย์จะใช้อันนี้เลยนะคะใช้ @9Payakon เลยต้องมีแอดด้วยนะคะ @9Payakon แต่ว่าต้องสำหรับคนที่รอได้นะตอนนี้คิวไปจนถึงวันที่27มกราแล้วจองวันนี้แต่ว่าคำทำนายจะอยู่วันที่27มกรานะคะ อาจารย์มีคิวเยอะมีคิวที่จองมากว่า200กว่าคิวนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะดูได้แค่วันละ3คิวหรืออย่างมากก็วันละไม่เกิน5คิวเพราะว่าตอนกลางวันมาสอนหนังสือแบ่งเวลามาบริหารช่อง YouTube ด้วย TikTok ด้วยนะคะก็อาจจะ มีเวลาแค่ช่วงหลังเลิกงานนะคะตั้งแต่6โมงเย็นจนถึง5ทุ่มเนี่ยจะดูลายมือส่วนตัวให้กับลูกค้าที่เข้ามาดูส่วนตัวนะคะส่วนการทำคลิปสั้นๆเนี่ยก็จะเอาเวลาว่างระหว่างวันเนี้ยค่ะมาทำให้นะคะอย่างวันนี้ก็ยังไม่ได้อัพคลิปเลยแต่ว่ามาทำไลฟ์ให้นะคะเพราะว่าทาง YouTube ได้ติดต่อทางอาจารย์มาบอกว่าอยากให้อาจารย์เนี่ยทำไลฟ์นะคะเพราะว่าตอนนี้คืออาจารย์ได้ ไอ้ตัวนี้มานะคะได้ subscribe ถึงแสนเนี่ยก็จะได้โล่เงินนะคะแล้วทีนี้ด้วยความที่ว่าช่วงนี้ยอดวิวอาจารย์เยอะขึ้นยอดวิวเดือนหนึ่งประมาณ ระดับล้านล้านขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาติดต่อบอกว่าอยากจะให้พัฒนาช่องไปในทิศทางนี้นะอยากให้อาจารย์ออกมาไลฟ์นี่แหละเป็นสาเหตุว่าทำไมอาจารย์ออกมาไลฟ์ซึ่งเมื่อก่อนอาจารย์ไม่อยากจะไลฟ์นะคะเพราะอะไรล่ะเพราะอย่างนี้แหละเพราะ <laughs> ไม่อยากที่จะต้องเจออะไรที่มันแต่แบบเป็นคำพูดที่มันกระเทือนจิตใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่าเราพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีเราเป็นคนที่ทำ อยากให้กำลังใจคนอื่นเพราะฉะนั้นการที่เราต้อง protect ตัวเองความรู้สึกของตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ sensitive หรือว่าต้อง fail เนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์จะ พยายามที่จะกันตัวเองนะคะกันตัวเองแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า YouTube บอกว่าอยากให้อาจารย์เนี่ยมาทำไลฟ์นะเพื่อที่จะเป็นการ up level ช่องของอาจารย์เพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะในเมื่อ YouTube เขาต้องการแบบนี้ก็ต้องสนองนะคะก็เลยมาทำแต่จริงๆแล้ว ก็ดีนะคะอาจารย์ได้รับเสียงตอบรับดีในเรื่องของ TikTok แต่ทีนี้เนี่ยด้วยของ ทาง YouTube เนี่ยด้วยความที่ว่าอาจารย์มี Subscribe 130,000นะคะแล้วก็อยู่ด้วยกันมาเนี่ยปีกว่า2ปีแล้วเนี่ยถือได้ว่า เป็นอะไรที่ใกล้ชิดกันนะสำหรับ YouTube นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นลูกค้าดูดวงส่วนตัวอาจารย์ด้วยแล้วก็ยังคงติดต่อกันนะคะส่ง ส่งของรางวัลมาให้ส่งลิปสติกมาให้ส่งนู่นนี่หลาย ๆ อย่างอาจารย์ขอบคุณมาก ๆ เลยเราเหมือนแบบเป็นคนใกล้ชิดกันแล้วสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่มาจาก YouTube แล้วก็เข้ามาแบบให้อาจารย์ดูดวงส่วนตัวให้แล้วก็ยังคงดูด้วยกันอยู่ตลอดนะคะมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่น่ารักมาก ๆ ในจุดนี้โอ้อีก 5 นาทีต้องไปสอนหนังสือแล้วค่ะมีสอนตอนบ่ายโมงถ้าอย่างนั้นอาจารย์ต้องขอลา 14 Account ด้วยนะคะ 13 Account ที่เข้ามาชมเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้ามาคุยกันใหม่นะคะหรือจะไปดูที่ TikTok นะคะใช้ @9Payakon เหมือนกันเลยนะคะ TikTok นะคะก็เข้ามาให้กำลังใจได้อาจารย์จะไลฟ์ตอนประมาณ 2 ทุ่มของ TikTok รู้สึก TikTok เนี่ยจะค่อนข้างที่จะโอเคกว่านะคะเพราะว่าการที่แบบว่าเหมือนที่เราอ่านอย่างเงี้ยมันจะโอเคกว่าแล้วบางทีแบบเรื่องระบบเสียงอะไรไม่ค่อยมีปัญหาแต่อาจารย์มาทำตรงเนี้ยไลฟ์ของ YouTube รู้สึกว่ากว่าจะ smooth ได้เนี่ยอุปสรรคค่อนข้างเยอะมากเลยแต่ก็ไม่ถอยนะจะสู้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าสมาชิก YouTube ยอดวิวของ YouTube ก็ support ช่องของอาจารย์มาโดยตลอดอาจารย์ก็จริงๆอาจารย์เป็นคนที่รู้สึกขอบคุณนะรู้สึกขอบคุณทุก Subscribe รู้สึกขอบคุณทุกวิวที่ support กันนะคะเราให้กันอาจารย์ให้กำลังใจอาจารย์ให้ความรู้อาจารย์ให้บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนที่กำลังแบบสิ้นหวังหมดหวังหรือว่ากำลังท้อแท้มีกำลังใจขึ้นมานะคะแล้วก็ feedback ที่กลับมาก็คือเป็นยอดไลค์ยอดวิวหรือยอด Subscribe นะคะเราให้ซึ่งกันและกันแล้วก็ขอบคุณซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็สุดท้ายอาจารย์ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่เข้ามานั่งฟังอาจารย์ไลฟ์ในวันนี้นะคะชอบไม่ชอบยังไงนะคะก็ถือว่าเรา support ซึ่งกันและกันแล้วกันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ